เป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจค่ะ ก็เลยทำให้พูดอะไม่เป็นธรรมชาติอ่ะทีเนี้ยเราก็เลยต้องเอามาคุยกันหน่อยเออเพราะคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะไปโดนใครหลายๆคนเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยไอการพูดที่เราพูดเป็นธรรมชาติหรือว่าเราพูดติดๆขัดๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดมาจากภายในที่เราไม่มั่นใจแล้วตกลงคือเราจะต้องแก้อะไรอะตกลงเราแก้ไม่มั่นใจหรือว่าเราแก้พูดก่อนหรือยังไงดีนะคะก็เลยจะบอกว่าแก้ไปพร้อมๆกันเลยละกันนะคะเดี๋ยว อี พี นี้เรามีคำตอบใครที่รู้สึกว่าเออไม่มั่นใจก็ไม่มั่นใจพูดก็ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะมาฟัง อี พี นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะสนุกจังเลยอ่ะเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านถามก็มาอีกนะอยากตอบอยากตอบนะคะ
Everyday Charisma.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมากันอีกในหนึ่งบรรยากาศนะคะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนนะคะคอมมงคอมเมนต์อะไรกันมาแล้วก็มีคอมเมนต์ชื่นชอบด้วยมีคอมเมนต์ที่ถามคำถามเข้ามาด้วยนะวันนี้เราก็เลยมีคำถามคำถามหนึ่งนะคะที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะคะนั่นคือคำถามที่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจค่ะก็เลยทำให้พูดอ่ะไม่เป็นธรรมชาติอ่ะทีเนี้ยเราก็เลยต้องเอามาคุยกันหน่อยเออเพราะคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะไปโดนใครหลายๆคนเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยไอการพูดที่เราพูดเป็นธรรมชาติหรือว่าเราพูดติดๆขัดๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดมาจากภายในที่เราไม่มั่นใจแล้วตกลงคือเราจะต้องแก้อะไรอะตกลงเราแก้ไม่มั่นใจหรือว่าเราแก้พูดก่อนหรือยังไงดีนะคะก็เลยจะบอกว่าแก้ไปพร้อมๆกันเลยละกันนะคะเดี๋ยว อี พี นี้เรามีคำตอบใครที่รู้สึกว่าเออไม่มั่นใจก็ไม่มั่นใจพูดก็ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะมาฟัง อี พี นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะสนุกจังเลยอ่ะเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านถามก็มาอีกนะอยากตอบอยากตอบนะคะเวลาที่เราอะค่ะพูดแล้วเรารู้สึกว่ามั่นใจอ่ะพฤติกรรมมันจะแสดงออกไงพฤติกรรมมันก็จะแบบติดเออติดอ่ะเออคือว่าตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดอะไรเงี้ยมันจะมีแบบสิ่งในหัวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเหมือนกับสิ่งในหัวมันลุงลังลุงลังลุงลังตัวเราพูดออกมาเออค่ะตกลงคือยังไงนะคือมันเหมือนว่าเราอะเรียบเรียงคำพูดของเราเนี่ยมันไม่ถูกนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าคนตรงหน้ามันจะยังไงเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณมีบ้างที่เป็นแบบนี้นะคะคือคุณอะเวลาเราคิดอะเราคิดแล้วมันวนอยู่ในหัวมากเกินไปคือเราอะไม่ได้มีสายตาแห่งการมองออกไปมองคนฟังไม่ได้มีสายตาหรือว่าเราอยู่กับใครอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ถ้าเกิดว่าอ่ะเราเคยคุยกันว่าคนที่เราควรจะต้องโฟกัสมากๆก็คือคนที่เราคุยด้วยใช่ป่ะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพูดไม่เป็นธรรมชาติจากความไม่มั่นใจของเรานะมันจะเกิดจากการที่เราอ่ะวนๆอยู่ในหัวแล้วเนี่ยแหละนะคะซึ่งพอเราวนๆอยู่ในหัวเนี่ยนะคะส่วนมากอ่ะความไม่มั่นใจอ่ะมันจะเกิดจากสอง สองเหตุการณ์นี้แล้วกันนะคะอย่างแรกค่ะเกิดจาก comfort zone ค่ะคือคุณอ่ะประสบการณ์น้อยประสบการณ์น้อยคือ comfort zone มันคือโซนที่เราอยู่แล้วเราสบายใช่ป่ะแล้วเราไม่ค่อยได้ไปเจออะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วพอเราไม่ได้เจออะไรใหม่ๆอ่ะประสบการณ์เราก็น้อยพอประสบการณ์เราน้อยปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าเราเจอแต่คนเดิมๆค่ะเราเจอแต่สิ่งแวดล้อมเดิมๆเราไปทำงานอ่ะเราก็จะมีรูทีนหรือว่าชีวิตประจำวันวิถีชีวิตเราอ่ะเดิมๆเราไม่ได้ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆเท่าไหร่เราไม่ได้เจอคนแปลกหน้าหรือคนหน้าแปลกสักเท่าไหร่คือคุณอยู่แต่กับ สิ่งที่มันเป็นแบบนี้สมมติว่าอ่ะลองนับดูก็ได้นะในชีวิตคุณสมมติคุณเจอคนอยู่ห้าคนคนแรกคือคนที่นอนข้างๆคุณเนี่ยแล้วคุณก็ไปทำงานว่าเจอหัวหน้าแล้วก็เจอลูกน้องอ่ะแล้วก็ไอ้คนที่เหลือคือเป็นคนแบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองไม่ค่อยได้คุยแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็เจอแมวอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคุณเจออยู่แค่เนี้ยแล้วคุณคุยอะไรอ่ะกินข้าวยัง อาบน้ำไหม เอ่อทำอะไรดีดูทีวีอย่างเงี้ยพอพอเราอะค่ะไม่ทำอะไรใหม่ๆอะแล้วเราไม่ได้ออกจาก comfort zone ไม่ได้มีอะไรที่แบบมาฉีกกิจวัตรของเราออกไปอะมันก็จะทำให้เราอะอยู่ในหัวของเราเยอะเพราะเราอะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้พลังงานในการไปทำอย่างอื่นเลยอะนะอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราอะค่ะคิดเยอะแล้วก็มองอะไรเนี่ย อาจจะยังไม่ได้กว้างนะคะอย่างที่สองก็คือถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนประสบการณ์น้อยนะคุณก็เจอโน่นเจอนี่คุณต้องคุยกับผู้คนคุณต้องมีโอกาสต้องพูดนู่นพูดนี่บ้างต้อง เอ่อรายงานต้องพูด present บ้างต้องจับไมค์บ้างหรือว่ามีประสบการณ์หลากหลายนะคะนั่นน่ะมันอาจจะเกิดจากการที่คุณน่ะ โดนตีแสกหน้ามา นั่นหมายถึงว่าคุณน่ะเคยโดนวิจารณ์หรือโดนตำหนิแรงๆจนคุณน่ะกลายเป็นคนที่กลัวการพูดไปเลยอันเนี้ยน้ำรวมทั้งการพูดในชีวิตประจำวันแล้วก็การพูดบนเวทีด้วยนะนะคะเพราะว่าน้ำอ่ะเวลาน้ำสอนพูดในที่สาธารณะค่ะหลายๆคนน่ะเขาก็จะบอกว่ากลัวการพูดมากเลยไม่ชอบพูดเลยเนี่ย ไม่เอาอ่ะเสียงสั่นอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะมามาแบบอย่างเงี้ยแล้วส่วนมากเราก็จะถามว่าเออหรอเราเราเป็นไงอ่ะแล้วมัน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 ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะก็ถามถามมาคุยซึ่งน้ำอ่ะไม่ต้องใช้จิตวิทยาขั้นลึกในการถามเลยนะบางคนอ่ะเดินเข้ามาแล้วเล่าให้น้ำฟังเองว่าเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่กล้าคุยเลยเพราะว่าตอนมหาลัยไปขึ้นเวทีแล้วโอ้โหโดนวิจารณ์หนักมากเลยเขาบอกว่าทำไมเป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ยพอโดนอาจารย์อ่ะที่แบบเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาบอกว่าเราพูดจาไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่นั้นมาไม่กล้าพูดเลยแล้วก็มันเหมือนเขาอ่ะเหมือนไปฝังตัวเองว่าเหมือนเขาเคยโดนคนที่เขาเคารพมากๆอ่ะแล้วมาบอกเขาเขาพูดจาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนอ่ะน้ำเจอเป็นคนที่เวลาพูดไปแล้วหน้านิ่งมากหน้านิ่งมากเงี้ยก็ถามเอ้าเอ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะทำไมจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นคนดูสดใสอยู่อ่ะทำไมไปตัวเองแบบหน้านิ่งขนาดเนี้ยแบบเออมันดูแบบดูไม่ดูไม่ค่อยสดชื่นเลยนะเวลาคุยอ่ะเขาเลยว่าบอกว่ามีคนเคยบอกหนูค่ะ ว่าหนูอ่ะเป็นคนยิ้มแล้วหน้าแปลก ยิ้มแล้วหน้าแปลก คือไงอะคะก็พอยิ้มแล้วมันหน้ามันแปลกอะค่ะพี่ อ๋อนำก็เลยถามเขาว่าอ๋อแล้วแล้วคนบอกเรื่องเรื่องนี้กับหนูกี่คนคะ คนเดียวค่ะก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนค่ะก็บอกมา มีคนบอกหนูว่าหนูยิ้มแล้วหน้าแปลกคนนึงหลังจากนั้นหนูคุยหนูไม่ยิ้มเลยอะคะเขาก็เขาก็เลยเริ่มคิดเออว่ะ <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกปะคือหรือบางคนเนี่ยไม่มั่นใจในแบบอะไรบางอย่างอะแล้วก็โดนแค่คำวิจารณ์อะซึ่งเท่าที่น้ำถามมานะเคยโดนวิจารณ์แค่ครั้ง ไม่เกินสองครั้งอะ แล้วแต่คำวิจารณ์นั้นอ่ะมันมาจากคนที่เรารักคนใกล้ชิดหรือคนที่เราเคารพอ่ะมันก็เลยกลายเป็นคำวิจารณ์แรงหลังจากนั้นมาคุณเลยเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าสื่อสารแล้วก็เลื่อยเลยไปถึงเรื่องบนเวทีที่คุณก็เลยไม่กล้าจะสื่อสารอะไรบนเวทีหรือคุณอาจจะเคยทำตัวหน้าแตกบนเวทีมาก่อนอย่างเช่นแบบสมมติคุณขึ้นไปแล้วคุณก็แบงค์ลืมบทอะไรเงี้ยคุณก็เลยคิดว่าเออบนเวทีมันเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวคุณก็เลยกังวลไปเลยเนี่ยค่ะเป็นสองเหตุผลหลักๆที่ ทำให้คนรู้สึกว่าเราอ่ะไม่มั่นใจแล้วก็ไม่กล้าพูดอันแรกคือคุณอ่ะประสบการณ์น้อยค่ะเจอคนน้อย อันที่สองก็คือเคยโดนวิจารณ์แรงมา ก็เลยเสีย self ไปเลยนะคะ ลองดูว่าใช่ใช่ไหมและตรงไหมนะเพราะเท่าที่น้ำเจอมาเนี่ยจะมีประมาณสองเหตุการณ์เนี่ยค่ะที่ที่หลักๆไปเลยแล้วถามว่าอ่ะแก้ยังไงเราบอกเราบอกเหตุผลไปเลยนะว่ามันเกิดจากอะไรแก้ยังไงต้องบอกก่อนเลยว่าความกลัวและความกังวลเนี่ยค่ะคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าการพูดเนี่ยมันคือการสื่อสารใช่ป่ะแล้วมันก็จะไปกระทบอารมณ์ของอีกคนนึงค่ะพอเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจะเป็นในสิ่งที่เราต้องการไหมอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความกลัวและความกังวลขึ้นมาซึ่งความกลัวความกังวลเนี่ยให้เราเข้าใจก่อนนะว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อปกป้องเราค่ะโหไปสลึกคือความกลัวความกังวลมันเกิดขึ้นมาเพื่อปกป้องเราว่าอะไรปกป้องเราว่าเอ้ยเราจะเป็นที่รักไหมเราจะพูดถูกใจเขาไหมแล้วเออเราจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่า ถ้าคุณน่ะก้าวข้ามไม่ได้คุณก็จะหยุดมันพอคุณหยุดมันปุ๊บคุณกลับไปอยู่ในหัวของตัวเองกลายเป็นพูดไม่รู้เรื่องค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรากลัวเรากังวลนะแต่เฮ้ยเราเป็นคนใจดีนะแล้วเราไม่ได้พูดเพื่อทำร้ายใครอ่ะเราพูดเพื่อเราจะสร้างความบันเทิงเราพูดเพื่อเราจะสร้างความรู้จักหรือเราพูดเพื่อเราจะให้ข้อมูลบางอย่าง บอกกับความกลัวความกังวลว่าเฮ้ย thank you นะที่กลัวและกังวลแต่ไม่เป็นไรเราก้าวข้ามถ้าคุณก้าวข้ามสิ่งนี้ได้อะค่ะมันจะทำให้เรากล้าที่จะพูดมากขึ้นคุณแค่ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ความกังวลกับความกลัวที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเพื่อปกป้องและทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีมันเกิดขึ้นมาเพื่อทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปลอดภัยค่ะ นะคะมันทำให้คุณน่ะรู้สึกปลอดภัยเท่านั้นเองนะคะก้าวข้ามมาให้ได้อะอย่างแรกนะคุณเข้าใจก่อนและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกอะในเมื่อเราไม่มั่นใจด้วยทักษะการพูดเราก็อาจจะยังไม่ไม่ได้ดีด้วยคุณเอา small win ไปเลยนี่คือคีย์ที่ง่ายมากฝึกได้ทำได้อ่าคือเวลา small win คืออะไร small win คือสิ่งเล็กๆค่ะเพราะว่าเวลาที่เราอ่ะบอกว่าเราอยากจะมีความมั่นใจในการพูดคุณมักจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับอะไรรู้ว่าชอบตัวเองอ่ะไปเทียบกับคนที่มันแบบ beyond อ่ะแบบบรรลุไปแล้วอ่ะอันเนี้ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะชอบบันดอยตัวเองว่าทำไมฉันพูดไม่เก่งเลยเอาเรื่อง small win คือเอาเรื่องเล็กๆค่ะ จากเราเนี่ยเล็กๆเติมยังไงอ่ะอย่างแรกนะคะถ้าคุณเป็นคนไม่มั่นใจแบบมากเลยนะแบบหนักเลยอ่ะหนักแบบ เห็นปุ๊บ <laughs> หน้าปิดอย่างนี้เลยนะ ยิ้มให้เก่งก่อน ยิ้มให้เก่งก่อน ฝึกยิ้มก่อน เพราะว่าเวลาสมมติว่าเราไม่มั่นใจคุณทำหน้าไง ก็ทำหน้านิ่งๆ แล้วก็แบบหลบสายตาใช่ปะเพราะฉะนั้นค่ะ คุณยังไม่ต้องพูด แค่ลองยิ้มก่อน แค่ลองยิ้มนะคะ ยิ้มช่วยอะไร ยิ้มอ่ะ มันจะช่วยให้กายภาพอ่ะ มันเป็น มันเป็นโค้งใช่ปะแล้วพอกายภาพมันโค้งปุ๊บ mentality หรือว่าข้างในเราอะค่ะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นด้วยตัวเอง แล้วภายนอกกับภายในมันลิงก์กันนะ พอเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ยิ้มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นโรคติดต่อด้วยนะคะ สมมติว่าคุณยิ้มปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เขาก็จะเหมือนว่าลดกำแพงลง แล้วก็จะเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กัน ตั้งแต่คุณยังไม่ได้พูด เวลาที่เรารู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ เราจะรู้สึกว่าบรรยากาศมันอึมครึมใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยิ้มให้กันอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เออ โลกมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เขายิ้มมา เราก็ยิ้มให้ คุณยังไม่ต้องทักทายอะไรเลยนะ ช่วงแรกอ่ะ แค่ฝึกยิ้มก่อน แล้วคุณจะลองสังเกตตัวเองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอ่ะมากขึ้นนิดนึง เพราะว่ากายภาพมันจะส่งผลต่อสภาวะจิตใจ คนที่ยิ้มง่ายอ่ะเป็นคนที่มีความสุขง่าย คนที่ยิ้มง่ายเป็นคนมองโลกในแง่ดีง่าย แค่ยิ้มค่ะนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ช่วงแรกอาจจะแค่ลองฝึกเปลี่ยนกายภาพของเราก่อนก็ได้ อ่ะ ง่ายไหม มันยังไม่มีเสียงออกมาเลยนะ นี่ยังไม่มีเสียงเลยนะ คุณแค่ยิ้มก่อนนะคะ พอยิ้มเสร็จปุ๊บ พอเริ่มรู้สึกว่าการเริ่มยิ้มเป็นเรื่องง่าย เริ่มรู้สึกว่าเออ โลกมันเริ่มเปิดแล้ว โลกมันเริ่มเปิดนะคะ ให้ลองทักคุยกับคนที่เราจะคุยในโมเมนต์เล็กๆ อ่ะ ยังไม่ต้องคุยเรื่องงาน ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรนะ อย่างเช่น สมมติคุณอ่ะเดินไปหาไปซื้อของที่ตลาดก็ได้อ่ะ คุณเดินไปซื้อผักที่ตลาดอย่างเงี้ย ปกติสิ่งที่คุณจะถามแม่ค้าคืออะไร เอาผักอันนี้เท่าไหร่คะ อ่า ค่ะ งั้นเอาเอากำนึงค่ะ เงี้ย อันนี้คือคำพูดปกติใช่ป่ะ แต่ลองให้คุณอ่ะทักทายอะไรให้มันเยอะกว่านั้นนิดนึง อย่างเช่น โอ้ วันนี้มีแต่ผักสดๆนะคะเนี่ย อ่า ทักให้มันแบบ ทักให้มันเยอะขึ้นอะคุยกับแม่ค้าให้มากกว่าแค่ถามราคากับเงินทอนอะนะคะ แบบ โอ้ย วันนี้มี วันนี้มีฟักทองด้วยไหมคะเนี่ย หรือแบบ โอ้ วันนี้แม่ค้าหน้าตาสดใสนะคะ อาจจะลองทักแบบนี้ค่ะ ให้มันดูบวกบวก ให้มันดูได้พูดอะไรไป ที่ยังไม่ได้เชิงเป็นชวนเขาคุยนะ แต่เป็นการทักเรื่องบวก อ่ะ อย่างสมมติว่ามีคนที่แบบเดินเล่นกับแมวอย่างเงี้ย เดินแบบเล่นกับแมวอยู่อย่างเงี้ย แล้วคุณอาจจะบอกว่าแมวน่ารักจังเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ หรือสมมติคุณเข้าไปอยู่ในลิฟต์อย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วคุณเห็นว่ามีเด็กเล็กๆอ่ะอยู่ในลิฟต์ สมมติว่าคุณแม่มากับลูก อ่ะ แล้วคุณอาจจะหันไปยิ้มให้คุณแม่เขา แล้วก็บอกว่าลูกสาวน่ารักจังเลยนะคะ แค่เนี้ยค่ะ แค่เนี้ย ทักนิดเดียว ยังไม่ต้องคิดถึงเป็นการแบบเปิดบทสนทนาก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าการอ้าปากเนี่ยมันง่าย น้ำลายก็จะไม่บูดนะคะ แล้วก็อ่ะพอพอคุณเริ่มทำสองสิ่งนี้ได้ปุ๊บ คุณเริ่มยิ้ม คุณเริ่มทักทายอะค่ะ เราอ่ะจะเริ่มมั่นใจในตัวเอง แล้วจังหวะนี้แหละ ให้คุณอ่ะเริ่มฝึกตัวเองว่า เฮ้ย เห็นไหมว่าเราพัฒนาได้นะ นี่คือสิ่งสำคัญนะน้ำอ่ะไม่ได้เอาไอ้การพัฒนามาแบบเอาไว้อันแรกว่าเฮ้ยคุณบอกตัวเองก่อนว่าคุณพัฒนาได้เพราะเรารู้สึกว่าน้ำอยากให้คุณเก็บหลักฐานบวกก่อนอะว่าโอเคเฮ้ยถ้าคุณยิ้มได้เอ้ยคุณลองทักทายอะไรนิดนึงได้อะคุณจะเริ่มเห็นเป็น process เล็กๆหรือว่าเป็นขั้นตอนเล็กๆอะค่ะแล้วพอคุณเริ่มมาบอกตัวเองที่ขั้นตอนนี้ว่าเฮ้ยฉันพัฒนาได้โว้ยฉันทำได้โว้ยอย่างเงี้ยเราจะเริ่มแบบใจฟูมากขึ้นแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคเราใจฟูมากขึ้นหลังจากนั้นน่ะในเรื่องงานบ้างอ่ะพอในเรื่องงานทีเนี้ยมันเริ่มจะมีแบบผลต่อการประเมินบางทีแบบอุ้ยเราในห้องประชุมอ่ะบางคนไม่พูดอะไรเลยนะบางคนก็คือนั่งก้มหน้าก้มตาคือกายหยาบอยู่กายละเอียดไม่อยู่แล้วนึกออกปะในห้องประชุมอ่ะบางทีคนเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณนะอยากจะลองฝึกพูดให้ดูมั่นใจนะคะในที่ประชุมเนี่ยอย่าเพิ่งไปแบบต่อล้อต่อเถียงหรือแบบอันนี้แบบอ่าเห็นต่างค่ะอะไรเงี้ยอันนี้มันจะยากเกินไปเดี๋ยวแบบเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกมาไม่พอเดี๋ยวตายเอาเป็นว่าเวลาที่มีใครถามอะไรอะค่ะถ้าเกิดเห็นด้วยอะให้คุณแค่ลองคล้อยตามเขาไปก่อนอย่างเช่นน้ำก็เห็นด้วยค่ะแค่เนี้ยเพราะปกติอะเห็นด้วยเราก็ไม่พูดไม่เห็นด้วยเราก็ไม่พูด <laughs> แต่ถ้าคุณอยากฝึกตัวเองอะไอตอนเห็นด้วยอะให้ลองพูดอย่างเช่นเรื่องนี้เห็นด้วยค่ะคิดเหมือนพี่เลยค่ะแบบเนี้ยลองแค่เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบคล้อยตามความคิดอะค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรอะก็ยกมือโหวตตามที่เขาบอกอะอันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราอะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นคล้อยตามและบอกตัวเองว่าเราอะคล้อยตามเขาเห็นด้วยค่ะได้เลยค่ะใช่เลยค่ะอันนี้คิดเหมือนกันเลยค่ะแบบเนี้ยค่ะง่ายๆไปก่อนและไอ้ซี่แบบเราต้องขัดแย้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เรามั่นใจแล้วเราจะกล้าแบบกล้าบอกเองว่าโอเคในสิ่งที่เราเห็นต่างเนี่ยมันเห็นต่างเพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอันนี้ก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าคุณแบบเชี่ยวชาญแล้วนะถ้าคุณจะเห็นต่างก็ใช้คำพูดที่มันสุภาพอะค่ะคนเราก็ยอมรับความเห็นที่ต่างได้นะคะเนี่ยแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะก็คือพอเราอะเริ่มที่จะกล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นนะคะเวลาเราโฟกัสอะค่ะน้ำจะแนะนำให้เรา shift focus shift focus ไปถึงการย้ายจุดโฟกัสค่ะเวลาที่เราคุยกับใครปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเราคุยเป็นธรรมชาติไม่ได้นั่นแปลว่าเราบอกตัวเองใช่ปะแต่ถ้าเราอะค่ะลองยิ้มแล้วคุยกับเขาแล้วไปโฟกัสที่ว่าเรื่องอะไรให้เราฟังอยู่นะแล้วเราก็ฟังสิ่งนั้นแล้วเราก็สนุกไปกับสิ่งที่เราคุยกับเขาเราโฟกัสที่ตัวเขาโฟกัสเรื่องราวที่คุยกันค่ะมันจะทำให้เราอะโฟกัสกับตัวเองเนี่ยน้อยลงเพราะว่าเวลาคนเราคิดทุกคนเราคิดได้ทีละหนึ่งเรื่องถ้าเราคิดเรื่องตัวเองเราจะไม่ฟังคนข้างหน้าถ้าเราคิดเรื่องคนข้างหน้าเสียงในหัวของเราเสียงความกังวลเรามันจะน้อยลงแล้วเวลาเราคุยกันนะคะความเป็นธรรมชาติของการคุยคืออะไรการที่เราอะสนุกร่วมกันนะคะเหมือนเป็นการที่เราอะคุยแล้วเราก็อยากที่จะมีการแชร์ประสบการณ์ต่างๆมากขึ้นเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะลองดูว่าเราอะเอาความกังวลวางไว้ก่อนลองไปโฟกัสดูว่าเอ้ยคนนี้เขาจะเล่าอะไรเราฟังหรอเออแล้วเรื่องนี้มันดียังไงอะหรอเออแล้วเราอยากจะถามอะไรเขาเพิ่มเติมไหมอะแล้วเราอยากจะบอกอะไรในความคิดเห็นของเราหรือเปล่าคุณก็ลองแสดงความคิดเห็นออกไปบ้างแบบเนี้ย ฝึกแบบเนี้ยนำเชื่อว่าเราจะคุยเป็นธรรมชาติมากขึ้นโอเคนะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะเป็นคนมั่นใจมากขึ้นเช่นกันนำให้กำลังใจนะนำเข้าใจค่ะว่าคนที่บางทีอ่ะพอเราไม่กล้าเราไม่กล้าจริงๆแล้วมันไม่มั่นใจแล้วมันไม่มั่นใจจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าเราแก้ได้ มันจะไปกระทบความมั่นใจในอีกหลายๆอย่างในชีวิตด้วยเพราะว่าการสื่อสารที่ดีอ่ะหรือว่าการพูดที่เป็นธรรมชาติการพูดที่ดีอะค่ะมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ดีส่งผลต่อหน้าที่การงานที่ดีน้ำเชื่อว่ามันเป็นบันไดขั้นแรกน้ำขอบคุณคนที่ถามคำถามนี้เข้ามาด้วยคุณกล้าหาญมากที่ถามคำถามนี้เข้ามาแล้วก็รู้ว่ามันเป็นปัญหาแล้วก็อยากจะแก้ไขมีใครอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรหรือว่าถ้ามีอะไรที่น้ำพอจะตอบได้น้ำยินดีมากๆนะคะอยากให้พวกเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบสนุกแล้วก็เติมเต็มความมั่นใจไปด้วยกันรายการนี้ค่ะก็เลยเป็นรายการที่ชื่อว่า EverydayCharisma นะคะยังไงขอบคุณทุกคนมากๆเลยมีอะไรคอมเมนต์ไว้โลดแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย